สำหรับฟอร์ดเอกสหกรุ๊ปแล้ว สิ่งที่สำคัญเหนือการขายรถและการบริการตามมาตรฐานก็คือ ความมุ่งมั่นในการทำให้ลูกค้าและผู้รับบริการเกิดความรู้สึกดีๆ เชื่อมั่น มั่นใจ มีความสุข และก่อให้เกิดความผูกพันกับเรา จนทำให้เกิดสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยืนยาว และยั่งยืน เสมือนเป็นบุคคลในครอบครัวเดียวกัน ดังนั้นสำหรับลูกค้าคนสำคัญ คนพิเศษ เราจึงค้นหาวิธีการสร้างสรรค์ และสร้างความแตกต่างอันน่าประทับใจ เพื่อการยกระดับประสบการณ์ของลูกค้าไปอีกระดับเหนือคำว่ามาตรฐาน วิดีโอนี้เราได้จัดทำขึ้นเพื่อรวบรวมเรื่องราว และภาพกิจกรรมที่เราคัดสรรมามอบให้กับลูกค้าในวันส่งมอบรถ วันอันสำคัญยิ่งในชีวิตของลูกค้าเพื่อบ่งบอกถึงความรัก ความผูกพัน ความเคารพ และความมุ่งมั่นในการให้บริการกับลูกค้าคนพิเศษของครอบครัวของเรา ฟอร์ดเอกสหกรุ๊ป การต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทีมที่ปรึกษาการขายทั้งทีมที่พร้อมที่จะให้บริการสำหรับลูกค้าคนพิเศษ คุณรุ่งมณีตั้งจิตรัตน์ลูกค้า Ford EcoSport ผู้ซึ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Ford ซึ่งครอบครัวนี้ใช้ Ford มาตลอดค่ะ และลูกค้าชอบในผลิตภัณฑ์ ซึ่งนั่นก็คือ Ford EcoSport นี่เอง จากที่ลูกค้าเล่าให้ฟัง ลูกค้าได้ลองนั่งและทดลองขับ ลูกค้าเกิดความประทับใจมากในเรื่องของความกว้าง นั่งสบาย ไฮเทคโนโลยี สมรรถนะที่ดีในการยึดเกาะถนนที่ Ford EcoSport มีให้ พร้อมการบริการที่ดีของที่ปรึกษาการขายที่เป็นกันเอง จึงทำให้รู้สึกผูกพันและอยากจะมาใช้บริการ ต่อมาเป็นการมอบของขวัญชิ้นพิเศษ จัดเฉพาะลูกค้า เสื้อทีม Love Ford
วันหลังขอไปที่บ้านสักโหลสินะก่อน ยินดีค่ะ อุ้ยเข้ากันพอดีเลยค่ะ
ได้
สุดท้ายพิธีแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกใหม่ของฟอร์ดเอกสหกรุ๊ปจัดเต็มโดยทีมที่ปรึกษาการขายพร้อมร่วมกิจกรรมแสนสนุกด้วยการเต้นอย่างสนุกสนานพร้อมกับคำอวยพรซึ่งจัดมาโดยทีมที่ปรึกษาการขาย
3 4 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 บูมลกา5 5 5บูมลกา5 5 5บูมลกา5 5 5 E S G E S G N U C N U C E S G E S G F O R D F O R D F O R D ปอดขับขี่ปลอดภัยเฮงรวยรวยร่ำรวยเงินทองคิดถึงรถฟอร์ดคิดถึงเอกสหะ เฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวย
ผู้จัดการฝ่ายขายคุณอวยชัยแรกไทยสงฆ์ผู้จัดการฝ่ายขายร่วมมอบพวงมาลัยพวงใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคลให้แด่ลูกค้าคุณรุ่งมณี สุดท้ายเป็นการมอบกุญแจดอกสำคัญจากฟอร์ดเอกสหกรุ๊ปพร้อมการถ่ายรูปเพื่อเป็นสักขีพยานวันสำคัญ
ขอขอบคุณ ทีมงานฟอร์ด ที่สร้างความประทับใจให้กับลูกค้า ทีแรกก็ งงๆแล้วก็ประหลาดใจอยู่นะคะว่า เขาทำอะไรกันแต่เห็นความตั้งใจของน้องๆเขาเลยรู้สึกว่าประทับใจเพราะออกรถมาหลายคันแล้วแต่ มีที่นี่ที่เดียวที่ทำการต้อนรับลูกค้าเป็นอย่างดีเยี่ยมสุดยอดค่ะ และจะขอเป็นลูกค้าของฟอร์ดตลอดไป ซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่ลูกค้าอย่างนี้ตลอดไปด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ